มีข่าวว่าออกมาจีบฉัตรอันเนี้ยฉัตรได้มีมาคุยกับเราบ้างไหม
ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เราเพิ่งทราบข่าวเรื่องนี้หรือว่าไง
เออเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ว่าพี่ มาบอกว่า มีจีบแต่ว่าผมไม่รู้มาก่อนว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จริงๆเรากับฉัตรตอนนี้สนิทกันมากขึ้นไหมเห็นว่ากลับมาคุยกันอีกครั้ง
เออ เออจริงๆเราไม่ได้กลับมาคุยกันหรอกครับคือเราก็บางทีเรามันอยู่ที่ช่วงเวลามากกว่าว่าแต่ละคนว่างช่วงไหนแล้วก็บางคนที่แบบแต่ละคนว่าช่วงนี้เขาว่างเขาก็จะคุยกับเรามากขึ้นช่วงนี้เขามีงานก็จะคุยกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วอย่างช่วงนี้อะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็จริงๆแล้วคุยกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเพราะว่าต่างคนต่างทำงานครับคืออย่างฉัตรเองเขาก็มีเปิดกล้องละครเรื่องใหม่แล้วก็เร่งถ่ายด้วยนะครับผมก็เลยแบบอาจจะคุยกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อน
อย่างช่วงนี้แบบมีข่าวว่าพี่อ๋อมจีบฉัตรด้วยเรากลัวไหมคะว่าจะแบบ
ไม่กลัวครับ
มันมีห่างกันมากกว่า
ไม่กลัวครับผมก็ จริงๆแล้ว อยู่ที่ตัวเขาอะครับอยู่ที่ตัวทั้งสองคนว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ เราไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบให้ฉัตรปิดกั้นตัวเองหรือว่าอะไรก็คือแบบเราก็ให้เกียรติเขาอะครับให้เกียรติทั้ง
แล้วจะมีการถามฉัตรไหมคะว่าอ๋อมมาจีบจริงหรือเปล่า
ไม่ถามหรอกครับก็เป็นเรื่องของเขาครับ
ถามกันเยอะมากนะอ่ะ
หรือว่าเราก็ มั่นใจเขาประมาณ
ทุกคน
อะไรนะฮะ
รู้จักภาพนี้ใช่ไหมครับ
หรือก็มั่นใจในตัวเขาประมาณหนึ่ง
มั่นใจไหมอะฮะก็
เป็นยังไงรู้ไหม
เออ
เป็นยังไงนะฮะ
ไม่ คือไม่เรียกว่ามั่นใจดีกว่าครับก็คือเราจากการที่เรา
ไม่รู้สินะไม่เป็นไรนะครับก็หลายๆคนคงรู้จักภาพนี้
ได้รู้จัก ฉัตรมานานแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ก็น่าจะ
ไม่ได้บอกให้ผมเงียบนะครับ
จะพอรู้ว่าถ้าเรื่องไหนที่เขามีปัญหาก็จะปรึกษาเราแต่เรื่องไหนที่เขาโอเคเขา
อันนี้เป็นภาพที่ทุกคน น่าจะรู้จักกันดีนะครับของห้องประสาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
คงจะ ไม่ค่อยคุยกับเรามากเท่าไหร่
ยังสนิทกันเหมือนเดิมไหมคะ
นะวันนี้เราก็ได้มาเจอกัน
สนิทกันเหมือนเดิมไหมก็สนิทกันเหมือนเดิมนะครับสนิทกันเหมือนเดิมครับก็คือยังให้กำลังใจกันแต่ว่าช่วงหลังๆนี่อาจจะแบบ
ในวันดีๆแบบนี้นะแล้วก็ยังมีน้องๆอีกสองคน ไหนมีแฟนคลับมาอยู่ไหนบ้างแฟนคลับมาอยู่ไหน
อาจจะไม่ค่อยเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าต่างคนต่างทำงานมากขึ้นอย่างฉัตรเองก็แบบเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
โอเค โอเคให้โอกาสแฟนคลับ
กลัวเขาจะเคลิ้มหรือหวั่นไหวไปกับพระเอกช่องเจ็ดหรือเปล่า
ของทิสโน่บ้างดีกว่า
อะไรนะฮะ
กลัวเขาจะเคลิ้มหรือหวั่นไหวไปกับหนุ่มช่องเจ็ดหรือเปล่า
<laughs> ก็อยู่ที่ตัวเขาครับคือเราก็ไม่สามารถ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ไปบังคับใจเขาได้แต่ว่าก็คือ
เก็บเสียงเอาไว้ให้เขาบ้างนะครับผม
แล้วแต่ฉัตรครับ
พูดถึงความสัมพันธ์นิดนึงว่ามันจะมีการพัฒนาขึ้นไปหรือว่ามันจะหยุดนิ่งเฉพาะตรงนี้
แล้วก็เหลือเสียงเอาไว้ให้คนแก่ๆข้างล่างตรงนี้บ้างนะครับ ขอบคุณมากครับผม
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเราจะพัฒนาไปได้มากแค่ไหนก็คือเราก็พยายาม
นะ วันนี้นะจริงๆแล้วก็มีศิลปินดารามาเยอะมากนะครับแล้วก็คิดว่า
ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็คือว่า
หลายๆคน
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเรียนแล้วก็
มานะครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะมาเจอกับน้องๆอีกสองคนนะครับขอเลือกเพลงเพลงหนึ่งตะกี้มี intro โผล่มาแล้วนิดนึง
ให้กำลังใจกันไปครับคือถ้าวันหนึ่งมันใช่ ก็คือใช่อะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปซีเรียสหรือว่า
ไม่เคยร้องมาก่อนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะร้องได้แค่ไหนนะครับเพราะว่า
ไปตั้งกรอบว่าจะต้องประมาณไหนอะไรเงี้ย
เห็นเมื่อกี้บอกว่าฉัตรเขาก็ไม่ควรที่จะเปิดเขาก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองแสดงว่าเราก็เหมือนกับว่าไม่ได้ปิดกั้นอะไรเขาหรือแบบถ้าเขาจะมองคนใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีปัญหา
เราก็ ถือว่าเปิดประเดิมที่นี่เลยนะครับสนามเทนนิสเลยนะครับเพลงนี้ที่ผมไม่เคยร้องมาก่อนนะครับแฟนๆหลายคนน่าจะร้องได้นะครับแล้วก็ วัยรุ่นขอดูมือวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับวัยรุ่น
ครับผมก็เป็นเรื่องของเขาอยู่แล้วฮะก็คือเรายังแค่อายุ22กันเอง 21 22กันเองก็คือเราอยากจะ
ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นยกมือขึ้นครับ โอ้หลอกตัวเองจริงๆเลย
ไม่ คือไอ้คำว่า
เอามา
แฟนหรือว่าคำว่าคนที่ใช่เนี่ยมันคงจะไม่อยู่ในช่วงเวลานี้อยู่แล้วนะครับผมก็คืออยากจะให้ใช้ชีวิต ในวัยนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากกับมันเท่าไหร่ครับผม
แสดงว่ารวมไปถึงตัวเราด้วยเราก็จะไม่ปิดโอกาสตัวเองด้วย
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นนะ
ทำงานด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น